มาจะมา นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
อ่าครับก่อนอื่นอาจารย์ก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะ อ่าอาจารย์ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ อาจารย์ชื่อดรปรเมศขันแก้วนะครับอ่าก็วันนี้ อาจารย์มา อ่าได้ได้รับหน้าที่มาสอนแทนครูเป็นศรีเนาะ ครูเป็นศรีแกติดกิจราชการ นะครับ ก็ เอาก่อนอื่นเดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คชื่อก่อน นะครับ เด็กชายโค้ด
มาครับ
เด็กชายซัน
ครับ
เด็กชายโบ๊ท
มาครับ
เด็กชายซี เอาเวลาพูดยกมือด้วยนะ เวลาขานรับยกมือด้วย เด็กชายป๋อง
ครับ
เด็กชายหนุ่ม
มาครับ
มาครบนะวันนี้ ห้าสิบกว่าคนเต็มห้องพอดีโอเค เอาหัวหน้าห้องใครหัวหน้าห้อง
ผมครับ
เอามาเอาเอกสารไปแจกเพื่อนเร็ว
ด้วยใช่ไหม
อาจารย์ขอเตรียมอุปกรณ์การสอนนิดนึง
เดี๋ยวครับอาจารย์
โอเค
อะไรวะ เฮ้ยโอ้โหเพศศึกษาว่ะเพื่อน
ยัง
โอ้โหน่าสนใจนะเรื่องนี้
เฮ้ย ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เอา
ตายแล้วตายแล้ว
อาจารย์ย้ายมาที่ใหม่อาจารย์โคตรชอบชื่อโรงเรียนเลยนะนักเรียน
ครับ
โรงเรียนโคกอีโดศึกษาอาจารย์ชอบมากเลย แบบ
มันขึ้นลงอย่างเงี้ย
สุดยอดอะแต่วันนี้อาจารย์ก็จะรีบสอนเลยนะอาจารย์มีเดินแบบกับลุงพลติดเดินแบบกับลุงพลหน่อย
โอเคครับผม จริงแหละ อาจารย์
อ่ะนะครับวันนี้นักศึกษาวันนี้ หัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือหัวข้อการเจริญเติบโตการพัฒนาของวัยรุ่นและเพศศึกษานะครับ
ไม่อยากได้ปากกาเอาสี
หลายๆคนอาจจะชอบนะเพศศึกษานี้ นะครับก่อนอื่น ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของเพศศึกษาแล้วก็การพัฒนาการเจริญเติบโตของวัยรุ่นกันก่อนเลยนะ
ครับ
การ การพัฒนาหรือว่าการเจริญเติบโตของวัยรุ่นเนี่ย เราเรียนรู้เพื่ออะไรทำไมเราต้องเรียนทำไมเราต้องศึกษา
เพื่อให้ได้ความรู้ครับผม
ถูกบางส่วนมีใครตอบได้บ้าง
ไม่รู้ครับ
เพื่อให้ใช้เป็นชีวิตจริงครับ
อ่าก็ถูกบางส่วนนะนักเรียน แต่ อ่าความหมายของมันจริงๆหรือว่าการเรียนจริงๆนะครับเพื่อ รับรู้ต่อการเปลี่ยนแปลง ในการ ปรับตัว ในช่วงกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ เพราะว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่กำลังอยากรู้อยากลองนะครับ สติปัญญาอารมณ์ความคิดทางด้านสังคมนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะครับผม เราจึงต้องมีการเรียนรู้ เพื่อ รู้จักการจัดการเกี่ยวกับร่างกายตัวเองอารมณ์สังคมและสติปัญญานะครับเพื่อ ให้เกิดการอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่าง มีความสุขอย่างสันติสุขนะครับผม ส่วนเพศศึกษานักเรียนรู้ไหม เราเรียนเพื่ออะไรเราศึกษาเพื่ออะไรเพศศึกษา อ๋อ มีใครตอบได้มั่ง
ทำต่อเรื่อยๆ
เพื่อให้เราสามารถป้องกันตัวเองได้ครับ
อ่ะก็ถูกบางส่วนนะครับอ่ะมีใครมีใครตอบได้อีกมีเพื่อนตอบแล้ว
อ่าป้องกันเอดส์ครับ
อ่าก็ถูกนะครับการป้องกันเอดส์นี้เป็น อ่าเป็นเป็นการป้องกันอ่าแล้วก็เป็นองค์ประกอบบางส่วนของการเรียนเพศศึกษานะครับ การเรียนเพศศึกษาที่แท้จริงคือเป็นการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับเพศนะครับการครอบคลุม การพัฒนาทางร่างกายจิตใจนะครับและการทำงานของสรีระและก็การดูแลสุขอนามัยทัศนคติค่านิยม สัมพันธภาพนะครับพฤติกรรมทางเพศนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยรู้เกี่ยวกับ การพัฒนาของตัวเอง การเจริญเติบโตของตัวเองมีการพัฒนาอย่างไร มีการควบคุมอย่างไรเพศหญิงเพศชายมีลักษณะความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่น เราจะมาเข้าบทเรียนกันนักเรียนเห็นชีทที่ หัวหน้าห้องได้เอาไปแจกให้แล้วใช่ไหม
ครับ
ก่อนอื่นเรามาหัวข้อการเจริญเติบโตก่อนเลยนะครับการเจริญเติบโตของวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่น วัยรุ่นเอาเอาง่ายๆพูดง่ายๆคือ แปลว่าการเจริญเติบโตไปสู่ วุฒิภาวะ หรือ ส่วนส่วนใหญ่นะครับวัยรุ่นจะอยู่ในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปี นะครับนักศึกษานักเรียนเข้าไปสู่เนื้อหาต่อนะครับ
ครับ
วัยแรกรุ่นนะครับอายุ สิบถึงสิบสาม ปีนะครับก็ประมาณป หก มหนึ่งประมาณนี้นะนักเรียน ก็เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะนักศึกษานักเรียนก็เห็นบ่อยนะว่า ป หก ขึ้นม หนึ่งนี้โตเร็วมากใช่ไหมนักนักเรียน
ใช่ครับ
บึ้มบัมเลยครับอาจารย์
ใช่ แน่อ่า
อยู่ดีๆขนก็งอกออกมาครับ
ขาเลย
อ่านะครับต่อไปวัยรุ่นตอนกลางเอาวัยรุ่นตอนกลางมีใครรู้บ้างว่าอยู่ในช่วงอายุที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
น่าจะเป็น สิบเอ็ดสิบสองครับ
ยังไม่ถูกนะครับนักเรียน
สิบสองถึงสิบห้าปี
โอ้
อ๋อก็ยังไม่ถูกอีกครับ
สิบแปดถึงยี่สิบห้า
อ่า
ปีครับ
ถ้างั้นถ้างั้นอาจารย์เฉลยดีกว่า นะเอาวัยรุ่นตอนกลางนะครับจะมีอายุอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ปี ก็ประมาณมสองถึงอ่ามสี่
อืมขาดเรียน
นะครับ เป็นเป็นช่วงที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายคืออ่าเป็นช่วงที่แบบอ่ารู้จักการจัดการเกี่ยวกับร่างกายของตัวเองแล้วนะครับอย่างเช่นผู้หญิงก็จะเป็นประจำเดือนนะครับก็มีการรู้จักการจัดการกับตัวเองการ ยังไงล่ะเวลาเป็นก็จะใส่ผ้าอนามัย อ่าส่วนวัยรุ่นตอนปลายนะครับ อายุ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ปีหรือว่าอ่ายี่สิบ ปีนะครับเป็นช่วงที่กำลังฝึกฝนอาชีพนะครับ อ่า ตอนปลายวัยรุ่นตอนปลายก็จะเป็นวัยรุ่นที่ มี อ่า ความรู้สึกนึกคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความเป็นวุฒิภาวะ สูงขึ้นมากขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ ช่วง สิบถึงสิบสาม ปีจะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว นะครับผม อ่าและจะลด อัตราการเจริญเติบโตในช่วง วัยรุ่นตอนกลางนะครับวัยรุ่นตอนกลางคือ เหมือนผู้ชายนะครับก็เหมือนอยาก เริ่มหมดสูงนะครับเริ่มหมดสูงแล้ว สิ่งสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายมีอะไรบ้าง หนึ่ง ขนาดของร่างกายนะครับผู้ชายก็จะ มีร่างกายกำยำขึ้นมีกล้ามเนื้อ ความสูงสูงขึ้นนะครับส่วนส่วนผู้หญิง อกผายเอวคอดนะครับก็
บึ้มบั้มเลยครับ
บึ้มบั้มขึ้นนั่นแหละนะครับนักเรียน นะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ ทางด้านอารมณ์นะครับตัวนี้วัยรุ่นเนี่ยเป็นเป็นวัยที่แบบ อารมณ์ร้อน แบบฉุนเฉียว แบบคิดอยากรู้อยากลองนะครับก็มี การวิตกกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของด้านร่างกายนะครับก็คือวัยรุ่นบางคน ก็คือยังเอาง่ายๆก็คือยังที่จะไม่พร้อมเข้าสู่ในการเป็นวัยรุ่นก็คือมีการรับมือ ที่ยังไม่เต็มที่หรือว่ายังไม่เป็นนะครับสองการวิตกเกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศที่สูงขึ้น ถ้าเป็นผู้ชายเวลาเราเข้าเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น นะครับ อันดับแรกผู้ชายก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
เสียง
เสียงเอาง่ายๆใช่ครับนักเรียนใช่เสียง
ขนครับ
ผลก็ใช่นะครับบางส่วนตามอายุของเรานะครับ ก็สังเกตง่ายๆการเปลี่ยนแปลงด้านอารมณ์ที่สูงขึ้นผู้ชายก็อาจจะฝันเปียกเอานักเรียนเคยไหม
มันเปียกคืออะไรครับ
ไม่เคยครับเคยครับยังไม่รู้จักเลยครับ
ตอนนั้นฝนตกหรือเปล่าอาจารย์
มันเปียกหนาวไหมครับ
ฝนตกหรือเปล่า
มันเปียกคืออะไรครับอาจารย์
การอาบน้ำเปล่าครับอาจารย์
อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟันเปียกเดี๋ยวอาจารย์จะตอบสุดท้ายนะเอาเอาไว้เอาไว้เป็นความรู้สุดท้ายแล้วกัน
ครับ
โอเคครับ
แล้วก็การวิตกกลัวการเป็นผู้ใหญ่ ทำไมถึงกลัวการเป็นผู้ใหญ่ เพราะว่า วัยรุ่นจะสังเกตเห็นพ่อแม่เขาว่า เออพอได้โตขึ้นได้ทำงานหนักได้รับผิดชอบนั่นนู่นนี่ เอาวัยรุ่นก็เกิดการกลัวกลัวที่จะได้รับภาระกลัวที่จะได้รับบทบาทตรงนั้นนะครับ การวิตกในความงดงามของร่างกาย นะครับสวยมาก ก็กลัวก็กังวล ขี้เหร่มาก ก็กลัวก็กังวลเหมือนกันนะครับ ห้านะครับต้องการความรักความห่วงใยนะครับสังเกตได้ว่าวัยรุ่นทุกวันนี้ อ่า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่าเริ่มมีแฟนกันแล้วนะครับ
ชึบชับชึบชับเลยนะครับ
ตายแย่จังผมยังไม่มีเลย
การต้องการความรักความห่วงใยไม่ว่าจะเป็นจากแฟนจากครอบครัวนะครับ
โสดนะ
ความต้องการเป็นตัวของตัวเอง คือหนึ่งวัยรุ่นมีความคิดเป็นของตัวเอง เริ่มไม่อยากที่จะฟังคำสั่งใครเริ่มไม่อยากที่จะเอาความคิดใครมาเป็นของตัวเองเริ่มอยากมีความคิดเป็นของตัวเองอยากทำอะไรด้วยตัวเองนะครับ ความถูกต้องความยุติธรรม ต่อไปนะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม ในช่วง ในวัยที่ ทำตัวออกห่างจากทางบ้านเนี่ยนะครับ ไม่อยากคลุกคลีกับคนทางบ้านสักเท่าไหร่ มักใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับเพื่อนหรือว่ากิจกรรมนอกบ้านนะครับตัวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมของเขาในช่วงในช่วงเด็กก็ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า เราติดพ่อแม่เราไม่อยากไปไหนพอเราอายุมากขึ้นเราไปโรงเรียนเรามีเพื่อน มันทำให้การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมตรงนี้เราปรับเปลี่ยนไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสติปัญญาเหมือนกัน วัยนี้สติปัญญาจะพัฒนาสูงขึ้นนะครับ จะมีความคิดเป็นรูปธรรม มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้มากขึ้นนะนักเรียน
ออย
นะครับ ต่อไปเนี่ย ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของวัยรุ่นหรือว่าการพัฒนาของวัยรุ่นมีอะไรบ้างนะครับอาจารย์ก็จะอธิบายให้ฟัง
ปัจจัยทางด้านจิตใจครับผมแต่ว่าทำ
นะครับผม ปัจจัยแรกก็คือสิ่งแวดล้อม ทำไมถึงว่าสิ่งแวดล้อม ก็เพราะว่ามันมีเป็นในองค์ประกอบของมันอันนี้อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่อาจารย์จะอธิบายให้ฟัง ซึ่งเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต ถ้าเกิดในสิ่งแวดล้อมดีๆนะครับการพัฒนา ความคิดด้านจิตใจสังคมอารมณ์ของเราก็จะอยู่ใน การปรับเปลี่ยนที่ดีหรือว่าการเจริญเติบโตที่ดีไปด้วยนะครับหรือว่าถ้าอยู่ใน
ไอเพลงจะแย่งซีนกัน
สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี อย่างเช่นสถานสสถานรื่นรมนะครับชุมชนแออัดหรือว่าสถานที่ที่มีการขัดแย้งกันบ่อยนักเรียนก็จะได้รับ อิทธิพลจากตรงนั้นมาด้วยทำให้การพัฒนาของเรา ค่อนข้างที่จะแย่นะครับหรือว่าเป็นในการพัฒนาไปในทางที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การอบรมเลี้ยงดูตัวนี้สำคัญมากนะครับเป็นการการอบรมเลี้ยงดูนี้เป็นการให้ความรักจากครอบครัวนะครับ นักเรียนจะดีได้หรือว่าดีไม่ได้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับการอบรมเลี้ยงดูของครอบครัวด้วย นักเรียนตั้งใจจดกันด้วยนะตั้งใจฟังกันด้วย นะครับหนึ่งก็คือทัศนคติของพ่อแม่ เราจะดีหรือไม่ดีเราจะได้รับความคิดที่ดีมาหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับการ อบรมเลี้ยงดูของพ่อแม่นะครับ
อาจารย์พูดว่าฝันเปียกคืออะไรครับ
อ่ะนะครับ
ตอนฝนตก
เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายฝันเปียกให้ดู
ฟันเปียกครับผมตื่นมาก็เยี่ยวแตกใส่ที่นอนอยู่แล้วครับอาจารย์
ครับ ไม่เปียกครับ
มันเป็นการเยี่ยวแตกใส่ที่นอนหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่นักเรียนนักเรียนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะว่าเป็นการ ปัสสาวะรดที่นอนเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังการฝันเปียกนะครับ การฝันเปียกเป็นอาการที่ผู้ชายตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ามีคราบน้ำอสุจิเหนียวนะครับน้ำอสุจิคืออะไรคือน้ำเชื้อของเราเนี่ยแหละ
บ้านผมเผลอไปเลียเล่นแล้ว
นะครับ น้ำน้ำน้ำเชื้อที่เอาไว้ใช้ในในการสืบพันธุ์นะครับผม หลั่งออกมาจากอวัยวะเพศโดยที่ไม่มีเพศสัมพันธ์จริงๆนะครับ หรือว่ามีการช่วยตัวเองแต่อย่างใด นะครับแต่เกิดจากการฝันเปียกเกี่ยวกับเรื่องมีการมีเพศสัมพันธ์ขณะนอนฝันว่า ตัวเองได้ไปมีเพศสัมพันธ์กับ
มึงมึงมาเปียกเลยเหรอ
สาวประมาณนี้นะนักเรียน เป็นแหละนักเรียนเป็นแหละอาจารย์เข้าใจอ่าทำให้ร่างกายเนี่ยมีการตอบสนองทางเพศทางเพศนะจนถึงจุดสุดยอด
ฮะ ผมไม่เคยไปถึงจุดนั้นเลยครับ
นะครับถึงจุดสุดยอดเลยทำให้มีการหลั่งหลั่งออกมาของอสุจินะครับเรียกว่าการฝันเปียกนั่นเองนะครับนักเรียน
อ๋อครับ
เข้าใจกันยังเนาะ
เข้าใจแล้วครับ
เพศศึกษานะครับ เพศศึกษาเรียนเพื่ออะไร หนึ่งนะครับเพื่อกระจายการเรียนรู้เกี่ยวกับเพศนะครับ เพื่อครอบคลุมการพัฒนาการของร่างกายจิตใจการทำงานอของสรีระและการดูแลสุขอนามัย ทัศนคติค่านิยม สัมพันธ์พฤติกรรมทางเพศนะครับ
ครับ
อ่าดังนั้น ให้ให้นักเรียน
ตอบคำถามได้เลย
อ่านในใจแล้วก็ มีการตอบคำถามนะท้ายคาบ อ่านะครับนักเรียนเรามาเรียน อ่าเรื่องฮอร์โมนต่อเรื่องฮอร์โมนนี้จะเชื่อมโยงกับเพศสัมพันธ์หรือว่าเพศศึกษานะครับไม่ใช่เพศสัมพันธ์เนาะอาจารย์พูดผิดเพศศึกษา
แยกไป
นะครับฮอร์โมนคืออะไรนักเรียนรู้หรือเปล่า ฮอร์โมนเป็นสารชีวเคมี ทางที่ร่างกายที่ร่างกายเราเนี่ยสร้างขึ้นนะครับหน้าที่ก็คือ เพื่อทำหน้าที่ที่แตกต่างกันในร่างกายนะครับตั้งแต่เราเกิดจนกระทั่งเราเสียชีวิตหรือว่าเราตายนะครับ ที่บริเวณหรืออวัยวะที่เจ้าฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้นะครับมีหลายตำแหน่งไม่ว่าจะบริเวณต่อมใต้สมอง ต่อมไทรอยด์ตับอ่อนต่อมหมวกไตนะครับหรือแม้แต่บริเวณเนี่ยที่เรารู้จักกันดีคืออัณฑะอัณฑะคืออะไรคือ อ่าไม่ไม่ใช่องคชาตนะนักเรียนก็คือ
ไข่ปะถุง
ไข่ครับ
อ่า
ไข่บอกครับ
อ่านั่นแหละนะครับนั่นแหละ นะครับแล้วก็ อ่ารังไข่นะครับรังไข่นี้จะอยู่ใน อ่า ระบบอวัยวะเพศของผู้หญิงนะครับผม
ครับ
ไข่
ที่เราเรียกรวมๆกันว่า ต่อมไรท่อนั่นเองนะครับนักเรียนต่อมไรท่อ
อาจารย์ครับผมสงสัยอะครับ
ครับผม
รังไข่นี่มันมีไข่เป็ดกับไข่ไก่ไหมครับ
อ่าไม่นะครับนักเรียนตัวนี้เป็น อ่าเป็นเรียกง่ายเป็นระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงนะครับ
อ๋อโอเคครับงั้นผมนอกเรื่องครับผม
ไม่มีไข่เป็ดกับไข่ไก่นะนักเรียนนะเอาฟังก่อนนะฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนนะครับ
เอลขา
สำหรับ นะครับเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ ฮอร์โมนหลายๆตัวจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปนะนักเรียน นับตั้งแต่นะช่วงวัยรุ่นซึ่งเป็นวัยที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากฮอร์โมนที่ฮอร์โมนเพศที่เพิ่มมากขึ้นนะครับนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับโดยโดยโดยส่วนใหญ่จะมีการพบว่าฮอร์โมนหลายๆตัวเช่น growth hormone ฮอร์โมนทั้งเพศหญิง ก็จะเป็น เอสโตรเจนหรือ แล้วก็โปรเจสเตอโรนนะครับเป็นฮอร์โมนของเพศหญิง ส่วนเพศชายก็จะเป็น เทสโทสเตอโรนนะครับเป็นฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตโอเคเนาะ นะครับเมื่อ เรามีอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบปีขึ้นไปจะมี เป็น ยังไงล่ะเขาเรียกว่ามันจะ ลดการนอนหลับของเราหรือว่านอนหลับได้น้อยลงเนาะนักเรียนเนาะ อ่ะต่อไป เรามาเข้าสู่ช่วงตอบคำถามของเรากันดีกว่า
บูตอบคำถามแล้วบอกเพื่อน
นะครับ
ซาบา
ตอบคำถามเอาคะแนนนะ
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมไปเลย
กติกาเรามีอยู่ว่า
ว้าว
คนที่ยกมือก่อนจะได้ตอบก่อน
เฮ้ยกูขอก่อนกูขอก่อน เฮ้
นะครับ
ย
เย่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 
ก็
เย่
จะมีอาจารย์อาจารย์ตั้งคำถามมาแต่บ้านแล้วแหละ เอาเรามาข้อแรกกันเลย ใครตอบใครยกมือก่อนได้ตอบ
ยัง
อย่ารีบดิเพื่อน
ก่อนนะ
รีบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะนับหนึ่งสองสามแล้วค่อยยกนะ อ่าวัยรุ่นตอนต้นหรือช่วงช่วงแรกรุ่นเนี่ยมีอายุตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ อ่ารอยกมือนะหนึ่งสองสาม
เอา
เอานะครับอ่าเด็กเด็กชายซีตอบครับผม
หกถึงหกถึงสิบขวบครับ
อ่าอ่าถูกครับผมได้ไปสองคะแนนนะตบมือเพื่อนหน่อยเร็ว นะครับเด็กชายซีได้ไปสองคะแนน วัยรุ่นตอนกลาง มีช่วงอายุตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ยังยังนะครับนักเรียนอย่าเพิ่ง
รีบ
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนเอาเงียบๆก่อน หนึ่งสองสาม อาเด็กชายหนุ่มครับ
อายุสิบสี่ถึงสิบหกปีครับ ระหว่างมสองถึงมสี่ครับ
ถูกไหมเพื่อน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 ว่าถูกไหม
ถูกครับ
ถูกครับ ผู้เฉย
เอาตบมือให้เพื่อนหน่อยครับถูกนะครับ
ครับ
ได้ไปสองคะแนนแล้ว เอานะครับวันนี้ก็ หมดคาบแล้วอาจารย์ก็ฝาก นักเรียนไปศึกษาไปไปอ่านที่ได้เรียนวันนี้ด้วยไปทบทวนด้วยนะครับวันนี้ก็ อาจารย์ก็มีธุระพอสมควรอาจารย์ติดถ่ายแบบกับลุงพลเนาะป้าแตนโทรมาตามเราก็ วันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ
ครับผม
เอาหัวหน้าสั่งทำความเคารพครับ
นักเรียนทำความเคารพ
ว้าว อย่าลืมไปอ่านนะอย่าลืมไปอ่านนะ
ครับผม